ถ้าวันนี้นะคะไม่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้นอนไม่หลับแน่ๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแอนนี่ก็ไปเจอของเล่นใหม่ๆนะคะ ที่เหมาะกับชาวยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างพวกเรามาอีกแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะแอนนี่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน How are you เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีนะคะ แอนนี่ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีนะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง easylifestylebyannie ค่ะ สำหรับchannel ของแอนนะคะ ก็จะทำอยู่ 2 คอนเทนต์นะคะ หลักๆเลยก็จะเกี่ยวกับ Lifestyle in general ทั่วไปนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ที่ 2 นะคะ แอนนี่ก็จะมาทำเกี่ยวกับการ แนะนำการแบ่งแชร์ความรู้เกี่ยวกับการทำ YouTube ที่แอนรู้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แต่แอนนี่ก็จะค่อยๆทำคลิปออกมาเนาะ ส่วนใครนะคะที่ยังตามไม่ทันนะคะ ที่แอนแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานของ TubeBuddy ไปเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วเนาะแอนนี่ก็จะทิ้งลิงก์แปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ตามไม่ทันนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์นี้เข้าไปได้เลยค่ะก็จะนำพาเพื่อนๆนะคะ ไปสู่ playlist ที่แอนนี่นะคะทำเกี่ยวกับการสอนไว้นะคะ แล้ววันนี้แอนจะมาทำอะไรเอ่ย
ค่ะแล้ววันนี้แอนนี่นะคะก็ตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะที่ไปเจอของเล่นใหม่นะคะที่เหมาะสำหรับชาวยูทูบเบอร์อย่างพวกเรานั่นเองนะคะนั่นก็คือเจ้าตัว VidIQ นะคะเป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอนใช้ควบคู่กับเจ้า TubeBuddy นะคะ เราจะมาดูว่าเจ้าตัว VidIQ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรายังไงในการทำ YouTube ทำคลิปทำช่องให้มันออกมาดีนะคะเจ้าตัว VidIQ ตัวนี้นะคะก็จะมาทำการวิเคราะห์ประเมินนะคะทุกๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิวเป็นอะไรบ้างที่เราลืมใส่ลืมทำนะคะเจ้าตัวนี้ก็จะมาช่วยประมาณว่า remind เรานะคะแบบว่าให้เราไปแก้ไขนะคะก่อนอื่นนะคะแอนนี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปติดตั้งเจ้าตัว VidIQ ก่อนเนาะเพราะว่า แอนนี่เองก็ติดตั้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าลบออกเพื่อที่จะมาทำการสอนแนะนำให้เพื่อนๆนะคะจะได้ไม่งงกันค่ะไปเราไปดูกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงนะคะ มาแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะเราทุกคนนะคะก็จะเข้ามาที่หน้าเบสิกหลักของ Google Chrome ก่อนนะคะ ก็คือหน้าต่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะพิมพ์คำว่าส่วนขยายนะคะแต่แอนนี่ขออนุญาตไปพิมพ์ตรงแป้นพิมพ์ส่วนตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าแป้นพิมพ์ของแอนไม่มีภาษาไทยค่ะ ส่วนขยายนะคะส่วนขยาย ได้แล้วนะคะเรา Copy ไปเลยนะคะแล้วก็กลับมาที่หน้าหลัก Google Chrome นะคะก็วางตรงนี้เลยค่ะ กด Enter ไปเลยค่ะแล้วก็มาเหมือนเดิมนะคะตรง Chrome Web Store ค่ะ มาแล้วค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ หลังบ้านของ Chrome Web Store นะคะ ค้นหาในร้านนะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า VidIQ ลงไปเลยค่ะ ตามตัวเลยนะคะ VidIQ ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ ก็คือ VidIQ เวอร์ชัน YouTube นะคะ เราก็จะเพิ่มลงไปใน Chrome นะคะ ก็คลิกเลยค่ะ มันก็จะขึ้นคำว่า adding นะคะ ก็คือ add ไปเลย ก็จะทำการตรวจสอบนะคะ อุ้ย ไม่นะคะ ตรงนี้นะคะ แอนเคยติดตั้งไปแล้วนะคะ มันก็คือจะประมาณว่าให้ใส่อีเมล password นั่นนี่นะคะ แอนนี่ก็คลิกโอเคไปเลยค่ะ เพราะว่าแอนนี่ใส่ไปแล้วนะคะ นี่ก็จะขึ้นเจ้าIQ อย่างนี้นะคะ มันจะไม่ได้ขึ้นเต็มตัวนะคะ เราก็มาที่หน้าหลักของเราก็คือช่องของเรานะคะ เราจะมาทำการวิเคราะห์ดูว่า VidIQ ตัวนี้ทำงานอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าคลิปของเรานั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ แอนจะยกตัวอย่างมาสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ คลิปนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการทำ YouTube อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเล่นนะคะ ไม่ต้องเล่นนะคะ เจ้า VidIQ ตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆอ่ะแอนยังไม่ได้ล็อกอินเข้าเหรอ เดี๋ยวลงชื่อเข้าใช้แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่แอนล็อกอินเข้าไปนะคะ แอนนี่จะไม่ค่อย log out ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็น overview นะคะของเจ้า VidIQ มันจะบอกหมดเลยนะคะว่าเวลาชั่วโมงนั่นนี่นาทีคนที่มาเข้ามาดูนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถคลิกเล่นเข้าไปได้หมดเลยนะคะ most view นะคะ ไหนลองคลิกเข้ามานะคะ มันก็จะบอกว่าเวลา 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีคน search ดูหาอะไรบ้างนะคะ หลักๆค่ะ เจ้า VidIQ ตัวนี้ก็ดีค่ะ ก็คือเราก็จะได้มาเป็นแนวทางในการทำคลิปด้วยอะไรด้วยนั่นนี่นะคะ แล้วก็หลักๆลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นช่องของแอนนี่นะคะ ว่ามีคนเข้าชมมาแล้วกี่คน มีคนติดตามมาแล้วกี่คนนะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโออย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นบอกเลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ มันก็จะบอกเลยว่า ได้ทำการย่อรูปไหมนะคะ ใส่เพิ่ม green card ข้อมูลลงไปหรือเปล่านะคะ แชร์บน Twitter ไหมนะคะ แชร์บน Facebook ไหมนั่นนี่นะคะ แล้วก็ได้เขียนคำบรรยายในภาพหรือเปล่านะคะ อันนี้บางทีมันก็ขึ้นไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าปกติแอนก็ใส่อยู่แล้วนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นแท็กของแอนนะคะ โดยปกติทั่วไปนะคะ เวลาที่เราเข้าไปส่องดูชาวบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นแท็กตรงนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าตัว VidIQ ตัวนี้ก็สามารถนะคะทำให้เราเห็นแท็กชาวบ้านได้นะคะ ก็คือสามารถคัดลอกตรงนี้ไปใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็คัดลอกไปได้ค่ะ แต่ว่าแอนนี่ไม่ได้คัดนะคะ <laughs> ไม่คัดค่ะ แต่ว่าเราคัดลอกไปเราไม่จำเป็นต้องคัดลอกไปหมดทุกอย่างนะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเราไปก๊อปปี้ของเขามาใช้ทั้งหมดแล้วมัน แอนว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ แอนว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมค่ะ มาเลยค่ะ overview ของเรานะคะ ก็คือภาพรวมตรงนี้นะคะว่าประมาณ มีกี่สกอร์นะคะ ก็คือก็ไม่ค่อยดีเท่าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่องของแอนก็เป็นช่องน้องใหม่ ยังมีคลิปหลายๆคลิปนะคะ ที่แอนนี่ยังไม่ได้ ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ แล้วก็จะมีประเทศนะคะที่เข้าชมมากนะคะ มากที่สุดก็จะเป็นประเทศออสเตรเลีย ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ ที่ออสเตรเลียก็ มาเข้ารับชมนะคะ แล้วก็มีทางอเมริกา ไทยแลนด์ นั่นนี่นะคะ แล้วก็ประเทศไหนอีกเนี่ย ก็มีหลายประเทศอยู่นะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของแอนนะคะ แล้วก็จะมีคนนะคะ แบบว่ามีอัตราว่ามีคนชอบเราไหมกี่เปอร์เซ็นต์ มีคนกดไลค์ของเราหรือเปล่าบนYouTube นะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะ มีคนไม่ชอบเราหรือเปล่านะคะ ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มีแสดงความคิดเห็นหรือเปล่านะคะ ก็มี 234 ความคิดเห็นนะคะ ก็เหมือนแบบว่าเราพูดคุยกับเพื่อนนะคะ พูดไปตอบมาเนาะ ก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพก็คือการวิเคราะห์นั่นเองค่ะ หัวข้อของเราถูกต้องไหมดีไหมนะคะ ก็เป็นสีเขียว แท็กใส่ไหม ลักษณะเป็นยังไง green card นะคะ เป็นยังไง แล้วก็ end screen นะคะ ใส่หรือเปล่านะคะ แอนนี่ก็ใส่อยู่นะคะ บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นค่ะ มีคำบรรยายหรือเปล่านะคะ แล้วที่สำคัญมีการตอบโต้คอมเมนต์หรือเปล่านะคะ นี่สำคัญมากค่ะ ถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่เข้าใจนะคะ เราสามารถคลิกไปเลยค่ะ ว่ามีส่วนตัวเป็นสีแดงๆนี้นะคะ ที่เราไม่เข้าใจว่าเราได้ ตกแต่งทำให้ดีหรือยังนะคะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้เลยค่ะ สามารถคลิกไปเลยนะคะ มันก็จะนำพาเรานะคะ ไปแก้ไขนะคะว่า ต้องแก้ไขอะไรยังไงนะคะ มีการแบ่งปันลง Facebook หรือเปล่านะคะ แบ่งปันลง Twitter หรือเปล่านะคะ มีการสร้างรายได้หรือเปล่านะคะ คลิปของแอนนะคะ ก็คือยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆค่ะช่วยด้วยนะคะ ก็คือยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็ ก็จะมีช่องนะคะ ช่องของแอนก็ตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนั่นนี่นะคะ บาบาบานะคะ ก็มีคนนะคะ มาเข้ามาดูนั่นนี่สมาชิกนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็แท็กวิดีโอแอนก็ใส่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็มีเขาก็แอนก็มีแท็กสำรองคือแท็กที่แนะนำนะคะ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปด้วย แล้วก็ หัวข้อที่เราทำเกี่ยวกับอะไรนะคะแอนใส่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็เกี่ยวกับ แท็กของช่องนะคะ แท็กของช่องแอนทำยังไงนะคะ ก็มีแบบว่าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แอนก็ใส่ลงไปนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของแอนนะคะ แล้วก็คลิปสอนเนี่ยแอนก็น่าจะเอาลงไปอยู่นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะสำคัญสุดนะคะ เพราะว่า YouTube เขาก็จะจัดแยก แบ่งช่องของเราให้ไปอยู่ในหมวดหมู่นะคะ เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้สักอันเลยนะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้ไปแก้ไขนะคะ เจ้า VidIQ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็มาเตือนเรานะคะ มาบอกว่าตรงนั้นเธอไม่ผ่าน ตรงนี้เธอไม่ผ่านนะคะ ก็มีหลายอันไปสามารถ วิเคราะห์ keyword นะคะ ใส่ชื่อคลิปก็ได้นะคะ แล้วก็ ไปส่องดูชาวบ้านก็ได้ค่ะ ไปส่องดูแท็กไปดูนั่นนี่ของชาวบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ค่อนข้างเยี่ยมนะคะ แต่ว่า ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูค่ะเดี๋ยวแอนลองยกตัวอย่างไปส่องดูของชาวบ้านดูนะคะ คลิปชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวไปที่ช่องใหม่ก่อน คลิปของชาวบ้านนะคะ เราจะลองไปส่องดูโดยรวมเนาะ ไปดูของใครดี สมมุติว่า เกี่ยวกับซิดนีย์ดีกว่าค่ะ เพราะแอนอยู่ซิดนีย์นะคะ ไปดูที่ซิดนีย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ที่ซิดนีย์ตอนนี้นะคะสมมุติว่าแอนจะเข้ามาส่องดูซิว่าชาวบ้านเขา มีสุว่า ดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่ก็คือถ้าเราไปส่องดูของชาวบ้านนะคะ ไอ้เจ้าตัว VidIQ ปิดไว้ก่อนอย่าเล่นนะ เสียงดัง เจ้าตัว VidIQ ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาบอกเลยว่า โอ้โห ช่องนี้นะคะ แบบว่ามีคนติดตามเยอะ วิวเยอะนะคะ เนี่ย คน Subscribe เยอะ วิดีโอก็เยอะนะคะ 250 วิดีโอนะคะ เขาใส่ภาพนับปกไหม เขา add green card end screen card ไหม ใส่แท็กครบไหมนะคะ มีคนไลค์ มีคนชอบหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีพูดคุยกับคอมเมนต์บ้างหรือเปล่า นั่นนี่นะคะ ก็คือจะให้คะแนนนะคะ มาเยอะนี่ก็คือแท็กของเขานะคะ เราก็ส่องชาวบ้านได้ด้วยค่ะ ก็คล้ายๆกันกับเจ้าตัว TubeBuddy นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามี 2 ตัวช่วย TubeBuddy กับVidIQ นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ค่อยๆเล่นไป มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยยูทูบเบอร์มือใหม่เราได้ เยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ นี่ก็เข้าไปดูนะคะทำความรู้จักนะคะ นี่ก็เป็น VidIQ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็มาจาก TubeBuddy นะคะแอนใช้อยู่ 2 ตัวนะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แวะมาแนะนำของเล่นสำหรับชาวยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างพวกเรานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเจ้าตัวนี้ก็อย่าลืมนะคะ ลองไปติดตั้ง ลองไปศึกษา ลองไปใช้งานดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรักเจ้าตัวนี้อย่างล้นเปี่ยมหัวใจเลยล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่แวะมาแนะนำการใช้งานเฉยๆนะคะ แล้วก็นะคะแอนก็แวะมาแนะนำการใช้งานเจ้า VidIQ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอนนี่จะมาทำการแนะนำอะไรใหม่ๆ ที่เราควรรู้นะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอนนี่ด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้แอนก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไป